คนนะซื้อ มีคนนอนอยู่
โอ้
<laughs> โอ้ ซื้อเอา <laughs> ฮัลโหลเดินซื้อเดิน เดี๋ยวเดินผ่ากลางนะ <laughs> ฮัลโหล โอเคโอเค โอ้กบ กบ มันมากินแบบมันกินน่ะ มันมากินแมงเม่าอ่ะซื้อ ตัวแน่นเลยดูดิ อิ่มเลย มันจะไม่ได้ มีแค่กบนะนี่มันจะมี ตุ๊กแกด้วยนะ แน่นตึกเลยนะ <laughs> อบ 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 วิ่งแล้ว วิ่ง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  เฮ้ยวิ่ง วิ่ง วิ่งแล้ว วิ่งไงหยุดวิ่งไงหยุด โอ้ซื้อเพื่อนเต็มเลย เธอระวังจะขวางนะเธอระวัง รอเดี๋ยวชนเดี๋ยวชน วิ่งตามเลยวิ่งตาม วิ่งตามเลย วิ่งตาม วิ่งตามเร็วเธอ วิ่งตามวิ่งตาม วิ่งตามเลย วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย วิ่งตามเลย วิ่งแล้ว อ้าววิ่งมานั่ง คือตาม โอเค เออแดด เออห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำเธอไปฉี่ ก็
ทำตัวเองนะ
<laughs> หนีเลยวิ่งตามเลยวิ่งตามเลยวิ่งตามเลยเธอวิ่งตาม วิ่งตามพี่เขาเร็ว เร็วพี่เขาหนีแล้วเร็วเร็ววิ่งตามเลย วิ่งตามวิ่งตาม เออ โอเค <laughs> เร็ววิ่งตามเร็ว วิ่งตามแล้ววิ่งตามเลยวิ่งตามวิ่งตาม <laughs> เอาให้หมดเลยให้หมดแรงเลยโอ้โห โอ้ยเอากระโดดปิ้ว เร็วเร็ววิ่งตามเร็วเร็ววิ่งตามเลย เฮ้ยระวังล้มระวังล้มไปเร็ว
ไม่รู้
<laughs> โดนเด็กวิ่งไล่เด็กอยากวิ่งให้เด็กวิ่งตาม เร็วเร็วเร็ววิ่งตามเร็ววิ่งเร็ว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 วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
โดดได้
เอาเลยเจอวิ่ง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  เอาแล้ว
ครั้งที่สองที่โดดได้
ไปเลยไปเลย วิ่งเออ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 เอ้ยเอ้ยดูสิใครจะเหนื่อยก่อนกันดูสิ เอาเร็ววิ่ง
พี่เลี้ยงมาเสร็จแล้ว
<laughs> ไม่เหนื่อย วิ่งตาม มันเจอออกมาออกมาเร็ว เออเย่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  พักเหนื่อยแป๊บหนึ่งครับ วิ่ง